สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องพลาสติกนะครับเนาะพลาสติกคือเก่าแล้วครับที่ผมซื้อมานี่ครับ นี่ครับปัญหาก็คือว่าเฮ็ดยากที่สุดแกะยากครับ เสียดุครับ ก็คือไม้ซอนยุงครับ นี่ครับเฮ็ดยากครับแกะยากครับไม้ซอนยุงเพราะว่าก่อนขายมันมีเหล็กนะครับเนาะนี่ ว่าต้องเอาน็อตออกให้เบิดครับนี่เหล็กบางอันก็เป็นสนิมครับสนิมกินแกะบ่ได้ครับนี่ครับ ขายคือกล่องครับโอ้หลายครับนี่ครับกล่องแบบนี้นี่ลาซาด้า หลายครับนี่เสียดุครับนี่ บ่มีหยังครับ แกะออก ขยะอิเล็กทรอนิกส์ นี่ครับ รองลงมากะ นี่แหละครับ หลักๆเลย ผมว่าหลายมากเลยครับ อยู่นำร้านของเก่า กล่องหมึกครับ นี่ครับ บ่มีผู้ใดอยากได้มีใครอยากเฮ็ดเด้อพี่น้องเลยครับ นี่ก็คือว่ามันดำครับนี่ดำ นี่ครับ เรียนไปเลยครับนี่ มันดำครับ เฮ็ดยากครับ ครับผมจะพามาเบิ่งอีกอันหนึงครับ นี่พัดลมครับนี่ว่าครับ ตัวนี้เฮ็ดยากอยู่ดีครับต้องมาเลือกอีกเด้ครับ เลือกอหย่างเลยครับ เลือกว่าตัวใดเป็นพลาสติกแข็งตัวใดเป็นพลาสติกอ่อน ซื้อมาแกะนะครับมีแข็งมีอ่อนแล้วมันนั่งแกะเหล็กออกอีกครับนี่เพื่อจะผมจะได้เงินแต่ละบาทครับกิโลหนึ่งพอดีครับ ต่อ1 กิโล นี่ครับพอต้องมานั่งแกะเฟืองมันหน่อยๆนี่สิก็หลุดเหียก็ เขาก็บ่อยากเอานี่ครับบัดนี้นี่แกะ นี่ครับเฮ็ดยากที่สุดคือพัดลมครับ ปาดขายเพื่อก็อยากขายตัวละแพงอยู่ครับ ขายเพื่อก็อยากได้ตัวละอัน40-50 บาท บ่คุ้มเนาะครับสำหรับผมแกะพัดลม แบบมีสิ่งเจ็บปนนี่ครับ บ่แม่นว่าพัดลมทุกตัว มันจะเป็นทองแดงครับ มันก็เป็นมีเนียม กะหลายครับนี่ครับ ปัญหา หลักๆเลยครับนี่ครับปัญหาใหญ่เลยครับคือพัดลมนี่ครับ หลายครับอันนี้ก็เป็นเฟือง เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้านี่ก็เฮ็ดง่ายอยู่ครับแกะบ่โดนครับ เครื่องซักผ้านี่ครับปัญหาหลักๆก็คือ นี่ละครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยครับนี่ครับ พวกไม้สนยุงพวกกล่องนะครับ นี่ครับไม้สนยุงก็หลายครับนี่ เฮ็ดยากครับสินค้าพวก นี่นะครับ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ แบบใดเฮ็ดง่าย แบบใดเฮ็ดยากครับ แบบใดซื้อเขาบ่ซื้อ เขาก็ซื้อเกือบทุกอย่างแหละครับ แต่ปัญหาเฮาคือว่าเฮาต้องมาแยกซะก่อนครับ เฮาต้องได้มาแกะก่อนจะไปขายให้เขาครับ เอาไปจั่งซี้เขาบ่ซื้อเลยครับ นี่ครับ ไม่มีใครรับซื้อ ต้องแยกนะครับ ทุกอย่างแหละครับ แกะ นี่คือตารถมอเตอร์ไซค์ซื้อมาก็ต้องแกะครับ นี่เฮ็ดยากมากเลยครับ ครับ